วันนี้เนี่ยเรามีบทความจาก Harvard Business Review นะคะคุณผู้ชมถึงสิ่งที่เราเรียนรู้จากโควิด-19 ตอนนี้ถ้าหากว่าคุณผู้ชมลองมองย้อนกลับไปนะคะเราอยู่กับโควิด-19 เนี่ยมาประมาณ 3-4 เดือนแล้วตั้งแต่ช่วงปลายเดือนมกราคมนะคะ คุณผู้ชมรู้สึกยังไงกันบ้างที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ของโลกนะคะที่คนทั่วโลกเนี่ยร่วมเจอเหตุการณ์นี้พร้อมๆกันค่ะแล้วก็ได้รับผลกระทบไปทั่วโลกจริงๆนะคะไม่ว่าคุณผู้ชมจะรู้สึกยังไงก็ตามแต่ว่าโควิด-19 เราก็ต้องยอมรับว่ามันเกิดขึ้นแล้วจริงๆนะคะทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยให้บทเรียนอะไรกันบ้างกับมนุษย์นะคะวันนี้เนี่ยทางรายการ Workpoint Today ก็เลยจะนำเสนอแง่มุมที่เกี่ยวกับบทเรียนในเชิงของธุรกิจนะคะเราก็นำมาจาก Harvard Business Review ค่ะบทความเขาชื่อว่า What Good Business Look Like นะคะธุรกิจที่ดีเป็นอย่างไรเราเรียนรู้ได้แล้วจากโควิด-19 ค่ะ ไปเริ่มกันเลยนะคะในบทความเนี่ยเขาก็จะพูดถึงเรื่องของการดำเนินธุรกิจค่ะซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเราก็รู้กันดีว่าธุรกิจเนี่ยเมื่อมีคนทำธุรกิจแล้วสิ่งที่คาดหวังกันก็คือเรื่องของกำไรแต่ว่าพอเกิดขึ้นของโควิด-19 เนี่ยบทความเขาก็พูดถึงว่าเราได้เห็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นถ้าหากว่าเราใช้การเติบโตทางธุรกิจใช้ทุนนิยมมาเพื่อช่วยเหลือมนุษย์เนี่ยมันก็สามารถช่วยเหลือได้มากเช่นเดียวกันนะคะ ย้อนกลับไปเมื่อ 50 ปีก่อนค่ะมีบทความที่เขียนโดยมิลตันฟรีแมนค่ะเขาเป็นนักเขียนชื่อดังที่เคยเขียนเรื่องธุรกิจใดที่มีความรับผิดชอบต่อสังคมธุรกิจนั้นก็จะสามารถทำกำไรได้มากขึ้นนะคะซึ่งแนวคิดนี้ก็ดูเหมือนกับว่าจะจริงบ้างไม่จริงบ้างในช่วงที่ผ่านมานะคะแล้วก็โดยเฉพาะในยุคของทุนนิยมที่นักธุรกิจทุกคนพยายามที่จะแสวงหากำไรสูงสุดค่ะ แต่ว่าสิ่งที่เราเห็นได้ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี้นะคะก็คือเรื่องของการออกมาช่วยเหลือมนุษย์ มีความมีมนุษยธรรมมากขึ้นเน้นกำไรน้อยลงของภาคธุรกิจต่างๆนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยธุรกิจต่างๆก็ออกมาโชว์ในแง่มุมที่ดีของตัวเองมากกว่า ยกตัวอย่างเช่นบริษัทแฟชั่นนะคะที่ปกติแล้วผลิตแต่สินค้าแฟชั่นซึ่งบางคนก็มองว่าเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยแต่ว่าตอนนี้เนี่ยหลายบริษัทแฟชั่นก็หันมาผลิตหน้ากากอนามัยเพื่อแจกให้กับกลุ่มผู้ที่ขาดแคลนนะคะกลุ่มบริษัทที่เกี่ยวข้องกับวิศวกรรมในการผลิตชิ้นส่วนต่างๆเขาก็มีการช่วยกันในการนำ เครื่องผลิตเหล่านั้นเนี่ยที่มีอุปกรณ์ที่มีอยู่แล้วอย่างเช่นเทสลาก่อนหน้านี้ก็ออกมานำอุปกรณ์ที่ใช้ในการผลิตรถยนต์รถไฟฟ้าเนี่ยมาใช้ในการทำเครื่องช่วยหายใจนะคะแล้วก็อีกหลายๆบริษัทออกมาช่วยกันไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนรถยนต์ชิ้นส่วนทางด้านอุตสาหกรรมก็เอามาช่วยกันในด้านของการแพทย์ อย่างกลุ่มการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์ค่ะการบินบินไม่ได้ใช่ไหมคะเขาก็เลยปรับให้พนักงานให้แอร์โฮสเตสเนี่ยไปฝึกเลยนะเรื่องเกี่ยวกับการ ช่วยเหลือผู้ป่วยในโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็ให้แอร์โฮสเตสให้พนักงานเนี่ยไปเป็นตัวแทนด้านสุขภาพ เขาใช้คำว่า Care Ambassador ก็จะไปช่วยเหลือบุคลากรทางการแพทย์ที่โรงพยาบาล ในส่วนของโรงพยาบาลที่ขาดแคลน รวมทั้งที่อินเดียค่ะ ก็มีโรงแรมที่เปิดให้หมอให้พยาบาล แล้วก็บุคลากรทางการแพทย์เข้าไปพักได้ในช่วงของการแพร่ระบาดของโควิด-19 รวมทั้งอย่าง Uber ก็มีบริการรับส่งที่เป็นทางเลือกให้กับคนที่ไม่ต้องการใช้รถสาธารณะในสหรัฐอเมริกาและแคนาดา ได้ประกาศสนับสนุนและก็ยินดีให้บริการรับส่งบุคลากรทางการแพทย์ฟรี รวมทั้งผู้สูงอายุและคนที่ได้รับผลกระทบ ซึ่งก็คาดว่ามีมากกว่า 10 ล้านคน แม้แต่ 2 บริษัทยักษ์ใหญ่ด้าน IT ระดับโลกค่ะ อย่าง Apple แล้วก็ Google เขาก็ร่วมกันพัฒนาซอฟต์แวร์ แจ้งเตือนผู้ติดเชื้อโควิด-19 ผ่านโทรศัพท์มือถือทั่วโลกด้วย ซึ่งเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ เราก็พิสูจน์ได้ว่าถึงแม้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น การเกิดขึ้นของโควิด-19 ในครั้งนี้จะฆ่าชีวิตผู้คนไปจำนวนมากทั่วโลกนะคะ เป็นเหตุการณ์ที่ถือว่าเป็นภัยพิบัติร้ายแรง แล้วก็เป็นเรื่องที่น่ากลัว แต่ว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้เตือนใจเราทุกคนค่ะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยการมีอยู่ของมนุษย์เนี่ย ก็คือการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันในยามที่เพื่อนมนุษย์เนี่ยยากลำบากนะคะ ซึ่งภาคธุรกิจก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญในการทำให้เกิดแรงกระเพื่อมในครั้งนี้ ยิ่งธุรกิจใหญ่มากเท่าไหร่ก็ยิ่งสามารถช่วยเหลือคนได้มากเท่านั้นนะคะ ปัจจุบันนี้ทุนนิยมเนี่ยถือว่าเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดที่มนุษย์สามารถคิดค้นเพื่อตอบสนองความต้องการของตัวเอง ซึ่งอาจจะถูกใช้ในแง่ดีก็ได้หรือว่าในแง่ร้ายก็ได้เหมือนกัน บทความยังพูดถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะคะทำให้สังคมเนี่ยถูกกระตุ้นเตือนถึงเรื่องของความอ่อนแอของมนุษย์ ว่าจริงๆแล้วมนุษย์เราก็ไม่ได้แข็งแรงไม่ได้แข็งแกร่งไปกว่าสัตว์อื่นๆเลยค่ะ แล้วก็ยังกระตุ้นให้เราเห็นถึงความเห็นอกเห็นใจระหว่างเพื่อนมนุษย์ด้วยกันด้วยนะคะ ก็พูดถึงเรื่องของการทำธุรกิจที่ดีค่ะ หมายถึงธุรกิจที่มีความรับผิดชอบต่อสังคม มีการสนใจ มีการแชร์ความยากลำบากของผู้คน แทนที่จะไปโฟกัสแต่เรื่องของผลกำไรทางธุรกิจเท่านั้น อย่างไรก็ตามนะคะ ในทิ้งท้ายเนี่ยบทความเขาก็กล่าวเอาไว้บอกว่า ตอนนี้ต้องยอมรับว่าโลกเราเปลี่ยนแปลงเร็วมากๆนะคะ โควิด-19 เนี่ยเป็นแค่หนึ่งความท้าทายที่จะเข้ามามีผลกระทบกับโลก แต่ว่าในอนาคตอันใกล้นี้ค่ะ โลกเรามีอีกหลายความท้าทายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ disruption ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะคะ ความไม่มั่นคงทางอาหารของโลกที่ตอนนี้มีคนออกมาพูดเรื่องนี้กันเยอะแล้วนะคะ โลกอาจจะผลิตอาหารไม่ทันต่อความต้องการของมนุษย์ โรคระบาดที่อาจจะเกิดขึ้นอีกในอนาคตนะคะ แล้วก็การเผชิญกับภาวะโลกร้อน อีกหลายความท้าทายที่รอให้มนุษย์กำลังเผชิญค่ะ การเกิดขึ้นของโควิด-19 เป็นเพียงแค่บททดสอบเดียวนะคะ ที่คนที่อยู่ในภาคของธุรกิจเองต้องเผชิญ โดยเฉพาะคนที่เป็นผู้นำองค์กรต่างๆค่ะ ต้องมีวิสัยทัศน์ แล้วก็ ในท้ายที่สุดแล้วถ้าหากว่าเกิดภัยพิบัติขึ้น เกิดเรื่องที่ส่งผลกระทบต่อสังคมในวงกว้างขึ้นเนี่ยกลุ่มธุรกิจก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่มีศักยภาพในการช่วยเหลือคนได้มากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นโจทย์สำคัญที่คนที่เป็นผู้นำขององค์กรต่างๆ ต้องคิดเรื่องนี้ให้มากนะคะ ใครสนใจก็ไปหาอ่านกันได้ใน Harvard Business Review ค่ะ คุณผู้ชมดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารและความรู้จากทีมข่าว Workpoint News และรายการ Workpoint Today ค่ะ